ครับสวัสดีแม่ ปู่บอกว่าให้น้อยบอก3ตัวครับ
กุมารน้อยแก้ผ้า
ครับ พ่อครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีแม่สวัสดีครับพ่อสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีแม่
มาแล้วมาแล้วกุมารน้อย
ลุงพ่อใช้ให้หนูล้างโบสถ์ล้างโบสถ์ตรงนู้น หมาครับมันมาขี้รถโบสถ์ครับ หลวงพ่อให้ล้างครับหนูจะมาตั้งนานแล้วบอกไอ้ต้นมึงดูน้องนะหนูรีบล้างบาตรตั้งแต่เช้า หนูกลัวไม่ให้มาครับปู่ไปบอกแล้วว่าให้มาเช้าๆหน่อยครับ
ไหนสิค่ะ มานี่ดู
พ่อครับขอนมกินหน่อยครับ
นม
นม
แล้วให้หนูมาทำไมอีกครับ
นะ
งวดที่แล้วกิน2กล่อง
พ่อ งวดที่แล้วไม่ มันไปแล้ว
งวดที่แล้วกิน2กล่อง
ครับสวัสดีครับ
หวยเราหวยเราวันนี้
ไม่เห็นชื่อนมมาให้หนูเลย
เราไม่ได้ซื้อเดี๋ยวจะซื้อเดี๋ยวเรามารอบหลังจะซื้อให้สักหน่อย
รอบหลังงั้นก็เอารอบหลังนะไม่ต้องเอากับหนูรอบนี้
เอารอบนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวได้
ก็เอา
ก็เอารอบหลังไปดิครับ
มีหยอกมีหยอก
เออมีอันนี้โอ้
เออ
เอารอบนี้ก่อนเดี๋ยว
เนาะแม่เนาะ
มา
แม่เนี่ย
เอารอบนี้ก่อน
มาก็ไม่สนใจ ไปกันเลย
ดู
เอาอีกครับพ่อหนูไม่ได้กินข้าว
โอ้ไม่ได้กินข้าว
พอล้างบาตรเสร็จหนูรีบมาเลยครับ
น้ำแดงเอาไว้น้ำแดง
ไม่เอาครับนี่อะไรครับเนี่ย
กาแฟปู
วู ปูนี่ แล้วบอกให้หนูมาไวๆหนูรู้ปู่ไปทำไมเนี่ยหนูเห็น เขาเชิญตัวปู่ขึ้นไปทำไมก็ไม่รู้ข้างบนนะครับ แล้วให้น้อยมาไวๆครับ สวัสดีครับ ปู่บอกว่าให้น้อยบอก3ตัวครับสองตัวตัวเน้นตัวหนึ่งตัวกินตัวหนึ่งครับ
อืม
เอาปังๆนะ
เอาเป้งๆเลยนะ
ครับ
มั่นใจ
ครับ
ครับนี่ รับปากด้วย
รับปากด้วย
ได้เนี่ยชุดทหาร
ได้กางเกงยัง
ยังเลย
โกหกหนูไปเรื่อยๆพ่อกับแม่นะ
นาน อ่า
โอ้โหไหนไม่ได้ไป
ยังไม่ได้เนาะ
แม่ได้ชัก10 งวดแล้วโกหกไปเรื่อยๆครับพ่อน่ะถือแม่ไม่อยากถือ
ก็ไป
เอาแตน้ำเอาแตนมไปให้หนูกิน
เอาอีกไหมมีกล่องเลย
เอาครับ
อ้าว
เอา สังเกตหนุ่มเลย งวดที่ออก28กุมารก็กิน2กล่องนะ
นี่มีสามกล่อง
นี่มี3กล่องกิน3กล่อง
มีสี่กล่องเอาไปนุกกล่อง
ไปให้ปู่กินทำไมปู่ไม่ฉันหรอกครับ
<laughs> กูกินนม
เดี๋ยวลงมา บ่นหนูอีกว่าหนูมาช้าหลวงพ่อสำลีกับหลวงพ่อดำ ให้หนูไปล้างบาตรให้หนูไปล้างอะไรก็ไม่รู้ น้องก็ร้อง เมื่อไรไอ้ตุนจะได้กางเกงนุ่งสักทีครับ
ไม่นานหรอกไม่นานหรอก
อุ้ยใครมาก็ว่ากระเจียวยาวเหยื่อยกระเจียวยาวเหยื่อย
ยังไม่มีเวลาขึ้นไป
พ่อ เลื่อยเลย
เดี๋ยวก็ขึ้นไปแล้ว
ไม่ซื้อกางเกงไปให้หนูสักทีหนึ่ง แล้วก็บอกหนูไม่ให้หนูก็ไม่เป็นไรครับซื้อไปให้ ไอ้ต้นนุ่งหน่อยครับกระเจียวมันยาวครับ
ซื้อไปให้หมดเลยสอ
ของมันกระเจียวใหญ่แล้วของหนูยังน้อยอยู่
งชุด
หนูน้อยหนูไม่เป็นไรนะครับ
สองชุดเนี่ย สองชุดเลยสามชุด
สองชุดครับ เอาไปให้ไอ้ต้นก่อนครับไอ้ต้นมันอายเขา
ไปทีเดียวเลยไม่ต้องไป
พระไหนพระมอไซค์พ่วง
พระ จังเหนียวพาแถวนี้เหรอวะ
มอไซค์พ่วงมา
แจ็คเขา
ไม่ใช่หรอกเป็นพระบ้านนวลเนี่ย
แล้วให้หนูมาทำไมครับ
ป่วยมาเอา
ปู่ให้มาเอา
ปู่บอกให้มาบอกเลขเขาใหม่ครับเลขมันเปลี่ยนแล้ว
เอาไหนตัดเชือกวันนี้เรา
ครับหนูตัดวันนี้นะครับพ่อไปหาซื้อกันเลยนะครับ กันไว้หน่อยนะพ่อนะ
ครับ
กลับเดี๋ยวไม่กลับเดี๋ยวตับแตกอีกนะพ่อนะ
รู้เลย
พ่อจะซื้อกางเกงไปให้ไอ้ต้นไหม
ซื้อ
จะดูมันดิครับนะมันโตขึ้นเป็นหนุ่มทุกวันทุกวันกระเจียวมันก็ใหญ่ หนูก็ยังตัวเล็กอยู่ของหนูนิดเดียว
หลังวันที่หนึ่งเนี่ยได้แน่นอน
ครับ แล้ว เขาบอกให้หนูมาให้ พ่อและแม่อย่างนี้หนูก็ให้อย่างนี้นะครับแล้วจะถ้าหนูบอกผิดจะเตะหนูนะคะพ่อแล้ว ถ้าเกิดผิด
พิษอะไรบ่อย
เอานมให้หนูกินบ้างนะครับ
พิษอะไรบ่อยนั่นล่ะเรา
โอ้ย
แก้ตัวงวดที่แล้วแก้ตัวงวดที่แล้ว
ของธรรมดาเนาะให้หนูบอกไงทุกงวดเดี๋ยวก็
ไหนว่าห้างวดอันนี้
นี่ก็งวดที่หนึ่งนะครับอีนั้นไม่ได้นับพ่อก็จะให้10 งวด งวดนี้ไม่รู้จะผิดหรือถูกกันก็ไม่รู้สัญจรนะ จะเอากันอยู่ไหมปู่นุจรินขึ้นไปแล้วปู่ตาทิพย์ก็ขึ้นไปหลวงพ่อก็ขึ้นไปเทพทั้งเก้าก็ขึ้นไป บริวารขึ้นไปหมดพ่อ วันนี้ ทำไมถึงโกงกันเนาะเนี่ย ข้าเอาเชือกผูกคอตายไปทำเอาเต่าไปทำ ไปทำกันเยอะเลยเอาเงินไปทำที่เบื้องบนจะเอากันให้อยู่แล้วก็เชือกเส้นใหญ่ แล้วที่กองฉลากกำลังฮี ฮีกันครับนะเต็มเลย พ่อครับอย่าลืมกันจริงหนูก็
ไม่ลืมไม่ลืม
ไอ้ตุ้นนะครับหนูถ้าพ่อไม่ซื้อให้หนูก็ไม่เป็นไรครับของหนู
หัวหมูเอาไว้แล้ว
กระเจียวเอาครับ
หัวหมูด้วย
เอาหัวหมูหัวนึงก็แม่ถูกตั้งหลายงวดแม่บอกจะเอาหัวหมูไปให้หนูครับ
อืม
แม่ก็ไม่ไป หนูไม่อยากให้แม่แล้ว
เอาอีกอะ
ถ้าแม่ไม่ให้หนูกินเอาตะ กล้วยเอาตะกล้วยกับน้ำนมไปให้หนูกินครับ พ่อบอกให้หนูให้ตัวนี้ครับพ่อครับ โอ
เดี๋ยว้กุมาร
เดี๋ยวพอหนูให้เสร็จแล้วให้หนูอยู่นี่สักพักเนาะ แล้วหนูก็ไม่อยากกลับไปครับเดี๋ยวเขาก็ใช้
จะไปนู่นด้วยนะ
ไปไหนครับ
ไปนู่น
อุ้ย
เอาไปแล้ว
กุมารน้อย <laughs> วิ่งผ่านกล้องแล้ว
ไปไหนครับ
ไปไล่
ไปทำไมครับ
เอา เทียบไอ้นั่นไปให้เขากระจก
ไปให้ใครครับ
ไอ้เม็ดสวย
หนูไม่รู้จักหนูไม่รู
แม่มันจะเอาอาบ้น้ำ มาทางนี้ลูกมาทางนี้
อยู่นี่เดี๋ยวตามไป
มาทางนี้ มา มาทางนี้
ถ้าหนูให้ถูกถ้าพ่อไม่เอากางเกงไปให้หนูกับให้ไอ้ตุน
ไอ้โค้งมานี่ เร็วมาทางนี้ วิ่งมาทางนี้เร็ว
หนู
แน่นอนแน่นอน
ครับแล้วก็หัวหมูมีกล้วยมี
หลัง วันที่
พวงมาลัยปู่ด้วยครับที่แม่บนไว้
1 เดี๋ยวให้หมดแหละ
ที่แม่ถูกงวด6 9 6 9 6 5แล้วก็2 2 7นะครับ3ตัวแล้วก็ 5 4 1ครับ
จริง รับปากเขาไว้ในฟาร์มมัน9 หัวเลยต้อง
3 ตัวหนูให้มาแล้วแม่ก็ถูกแม่ก็ถูก
ไป เลื่อนเขาให้เขา
แม่ก็
ไหว
พ่อหนูให้พ่อตัวนี้นะคร
แก้ผ้า กุมารน้อยัแก้ผ้า
บ หนูเขียนหนังสือ ปู่บอกว่าให้เขียนสวยๆมึงเขียนได้แต่
เนี่ยสวยแล้วนั่นน่ะ
สวยแล้วสวยแล้ว
มึงไม่เขียน
สวยแล้ว
อู้เขียนหนังสือเป็นละ
โอ้สวยนะครับ
สวยสวยสวย
นี่ครับนี่ ของหนูหน้าล่างนะครับนี่ โอ้ใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับใช่
นี่
7 8 9
ตัวนี้ยังดัง
นี่ครับกันครับกันครับ
0 กันนะครับตัว
กันครับ
เน้น 89
ตัวนี้ตัวกันนะครับตัวนี้ ตัวเก่งอยู่นี่ครับ
89เด้อตัวจริง
นี่ครับ หลวงพ่อ ปิดแล้ว เอาใส่ที่เครื่องหมุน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 แล้วเราจะให้ออกตัวนี้ครับ
ออก89เลยเด้อ
พ่อซื้อนะครับ
ไหน
ตัวนี้นะครับพ่อกลับไปหน่อยนะครับ
ไม่มีมันลอตเตอรี่ไปหาซื้อมันไม่มีหวานก็ไป
ปิดละมั้ง
หนูมาบอกให้แม่ตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าหวยเปลี่ยนแล้วแม่เอาตัวนี้ แม่ไปบอกเขาตั้งหลายวันแล้ว
หาซื้อ189ไม่มีจะคู่เลย แต่
แม่หนูบอกให้แม่ไปซื้อ189ครับ3ตัวครับ
98มาก็ขอ
งวดนี้ครับ ถ้าเขาไม่เอาหนีนะยังไงก็ออกครับ น้อยท้าประกันเลยครับถ้าเขาไม่เอาล็อกเบิ้ลมาครับแม่ครับซื้อนะครับ ซื้อนะครับไม่ใช่ยืนดูแล้วก็ไม่ซื้อ แล้วถ้าน้อยบอกผิดแม่อย่าด่าน้อยนะครับเดี๋ยว น้อยให้งวดนี้งวดที่หนึ่งเที่ยวนี้ให้5 งวด ไม่ให้7 งวดแล้ว7 งวดพวกพ่อแม่ไม่อยากเอากัน ได้นิดหน่อยนิดหน่อยเที่ยวนี้น้อยเอาจริงๆเลยครับ5 งวดครับ
ครับ
ถ้า5 งวดถูก5 งวดนี่ผิดแต่งวดนึงก็ยังดีนะพ่อเนาะตะปึ้นตะปึ้นตะปึ้น
ครับ
โอ้
พิษจะเริ่มต้นใหม่เลย
ถ้า5 งวดผิดหนูก็ต่ออีก5 งวดเจ้า
<laughs> หน่อย
หวยลาวหวยลาววัน
ชอบใจ
หวยลาวหนู
นี้หวยลาว
ชอบใจ
ไม่รู้
ชอบใจ
จะมาขอหวยลาว
วันนี้ไม่ได้ใช่ไหมวันนี้
วันนี้ ออกแต่หนูยังไม่รู้ กำลัง หลวงปู่กำลังขึ้นไปอยู่บนรถกันหมดเลยยังไม่เห็นลงมาสักคนหนึ่ง ระวังนะครับ ตัวเป็ดเนี่ยตัวอันตรายนะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ
วาง8
หวยลาวอ่ะ
ใช่อยากได้หวยลาววันนี้
หรือว่าหวยอะไรหวยบดไอ้หวยไข่
อันนี้หวยใหญ่อันนี้หวยไทย
เอ้าพ่อเห่าอะลุงก็มาลุงเห่าก็มาไปขอเขาสิครับวันเนี้ย
อืม
หวยลาวนี่หนูกลัวจะ โอ้ยหนูบอกไม่ได
บอกไม่ได้อุตส่าห์รอรุ่น
้ บอกไม่ได้ เดี๋ยวข้ามหน้าหลวงพ่อ
อืม
พ่อปู่เนี่ยให้ยังแม่นหนูจะไปข้ามหน้าเขายังไง
ใช่ใช่งวดก่อนนู้นท่านก็ให้
อืม
ข้ามหน้าไม่ได้เดี๋ยวพ่อถ้าหนูให้ปุ๊บเดี๋ยวปู่ลุงมาจากนู่นปู่ก็ต้องว่าหนู ว่ามึง
แล้วทำไงจะได้ทีนี้
ก็ได้ดีครับวันนี้ แม่ก็ถูกอีกไม่เชื่อลงมา
มาแล้วเลขลาว
เดี๋ยววันนี้ให้ถามตัว
หวยลาวนะ
ครับ ให้ไม่ใช่หาง
นะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นี่ครับคือเลขที่
สามหางอะตัวหนึ่งก็อย่างที่
น้องกุมารให้มา2ตัวล่างนะครับนะ
หนูเคยเขียน โอ
มี
้
79
นี่หนูหวย
89นะกัน
อย่างหวยลาวหนูให้ตัวเนี้ย
90นะครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ขอให้
หนู